เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่ ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ มาบูเรสทุกคนผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมสู้เจ้านั่นไม่ได้ ขอได้โปรด อภัยให้ข้าด้วยเถอะท่านหยานเซินที่ข้า ไม่สามารถเอาชนะเจ้านั่นได้ อะไรกันล่ะเนี่ย แค่นี้ก็ต้านทานพลังของเจ้านั่นไว้ไม่อยู่งั้นเหรอ ช่างเถอะ ยังไงซะ เจ้าไม่ได้แพ้หรอกนะ ในศึกครั้งนี้นะไม่มีใครแพ้ใครชนะทั้งนั้น แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เจ้ากลับไปพักให้เต็มที่เถอะ จะจบแล้วงั้นเหรอ ว่าแต่ว่าใครเป็นฝ่ายชนะกันล่ะเนี่ย ทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหม ไม่มีใครเป็นอะไรใช่หรือเปล่าหรือให้ตายสิ นี่พวกเรารอดแล้วเหรอเนี่ย ถ้ารู้ว่าการต่อสู้มันจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ ฉันคงขุดหลุมหลบภัยนั่งดูการต่อสู้จากชั้นใต้ดินไปนานแล้ว ยืนดูอยู่บนพื้นดินแบบนี้ อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงชัดๆ เรียนท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมจะขออธิบายการต่อสู้ของทั้งสองในกระบวนท่าสุดท้ายให้ฟังนะครับ ก่อนที่การต่อสู้นั้นจะจบลง ทั้งสองฝ่ายได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีและปล่อยลำแสงออกมาใส่กัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าน่าแปลกมากๆเลยล่ะครับ ที่พวกเราทุกคนไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากการต่อสู้เมื่อสักครู่เลย เป็นเพราะฉันต่างหากละเจ้าโง่ ถ้าไม่ได้ฉันช่วยแกไว้ ป่านนี้แกคงตายไปแล้ว การต่อสู้เมื่อสักครู่นี้น่ากลัวจริงๆ โชคยังดีที่พวกเขาออกไปสู้กันนอกโลกนะ เฮ้ย จากการสอบของพวกเรากลายเป็นการต่อสู้สุดอลังการระเบิดจักรวาลทลายปฐพีไปได้ แถมตอนนี้เมืองทั้งเมืองก็ยังหายไปอีกด้วย นี่จะมัวเศร้าอยู่ไปทำไมกันเล่า ไม่สมกับเป็นนายเลยนะ ดูนั่นสิ ยังไงซะตอนนี้โรงเรียนของเราก็ยังอยู่นะ แต่ว่าบ้านของฉันน่ะหายไปจากแผนที่โลกแล้ว ว่าแต่ว่าการต่อสู้เมื่อกี้ใครเป็นฝ่ายชนะกันล่ะ ดูนั่นสิ พวกเขากำลังลงมาจากหุ่นรบนั่นแล้ว เมคานิกไอพาฉันไปที่จุดที่เจ้านายของนายอยู่ได้หรือเปล่า เฮ้ พวกเขาออกมาจากหุ่นยนต์แล้วเหรอ ฉันเลยอยากไปดูตรงนั้นบ้างจัง นั่นสินะ มีใครมีชุดสูทบินได้ให้ยืมบ้างไหม พูดอย่างกับว่าพวกเราใช้ชุดสูทได้งั้นน่ะ ใช้งานขาดทุกเรื่องจริงๆนะนี่นายบินให้เร็วกว่านี้จะได้หรือเปล่าหุบปากไปเลย ถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ รถพยาบาลงั้นเหรอ เฮ้ย ทำไมพวกนายถึงได้มาที่นี่เร็วกันนักล่ะ อย่างกับว่า standby รออยู่เลย การช่วยเหลือผู้คนนะนับว่าเป็นหัวใจหลักและหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้ว ความเร็วแค่นี้นะยังนับว่าพวกเรามาช้าไปด้วยซ้ำ นี่พวกเขาเกิดอาการช็อกเนื่องจากความดันในกระโหลกศีรษะมีมากเกินไป ส่งผลให้สารสื่อประสาทในสมองเพิ่มขึ้น และการทำงานของเอนไซม์โคลินสเตอเรสทำงานลดลง นอกจากนี้แล้วการทำงานของสารโพแทสเซียมไอออนยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย นี่แหละครับสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเป็นอย่างนี้ นี่หมอช่วยพูดภาษาคนให้ผมเข้าใจหน่อยจะได้ไหมครับ สมองของพวกเขาได้รับการกระทบกระเทือนแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปแค่นอนห้อง ICU สัก2 ปีก็น่าจะหายดีแล้วล่ะครับอ๋อเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยตอนนี้หมอขอตัวก่อนนะครับ ท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์
พวกเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมท่านอาจารย์เคล็ดวิชาที่ท่านเรียกนักรบยักษ์โบราณออกมามันคืออะไรกันงั้นเหรอครับเจ้านั่นนะทั้งแข็งแกร่งแถมยังเท่สุดๆไปเลยแถมเจ้านั่นยังหน้าเหมือนอาจารย์อีกด้วยข้าอยากทำได้มั่งจังท่านสอนข้าบ้างได้หรือเปล่ามันคือเคล็ดวิชาอัญเชิญจิตวิญญาณกระบี่ที่เป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์นะถ้าเจ้าอยากจะเรียนจริงๆล่ะก็ไม่ยากเลยเคล็ดวิชานี้นะใช้เวลาเพียงแค่40 ปีในการฝึกฝนพลังปราณในร่างกายของเจ้าเท่านั้นเอง จะว่านานมันก็นานอยู่หรอกนะเพราะว่าเคล็ดวิชานี้นะเป็นการอัญเชิญจิตวิญญาณขนาดใหญ่ออกมานั่นแหละนะ40 ปี สำหรับการฝึกฝนพลังปราณในร่างกายจริงสิท่านอาจารย์แล้วการต่อสู้เมื่อกี้นี้สรุปแล้วใครเป็นฝ่ายชนะกันงั้นเหรอครับนี่แกตาถั่วหรือยังไงก็ต้องเป็นอาจารย์ของพวกเราอยู่แล้วนะสิที่ชนะนะแพ้หรือชนะนะไม่สำคัญหรอกนะพวกเจ้านะต้องหัดเรียนรู้ที่จะเคารพในความสามารถของคู่ต่อสู้ที่พวกเขาทั้งแข็งแกร่งทั้งสามารถอัญเชิญจิตวิญญาณแห่งนักรบยักษ์ออกมาได้แถมนอกจากนี้ยังมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับข้าอีกด้วยนะคนคนนั้นนะคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมาในโลกนี้เลยล่ะว่าแต่ท่านอาจารย์จริงหรือเปล่าเรื่องที่ว่าต้องใช้เวลาถึง40 ปีในการเรียนรู้เคล็ดวิชาอัญเชิญน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวพวกเจ้าเองด้วยล่ะนะในตอนที่ข้าฝึกนะข้าใช้เวลาเพียงแค่3 วันเท่านั้นเอง หลังจากการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ได้จบลงไม่มีใครตั้งคำถามหรือมีข้อกังขาในความแข็งแกร่งของท่านอาจารย์หยานเซินอีกต่อไปแน่นอนว่าท่านอาจารย์หยานเซินได้รับการเลื่อนลำดับขั้นฮีโร่ขึ้นมาอยู่อันดับที่2แทนแบมบูเรสในวันต่อมาข่าวการต่อสู้ของท่านอาจารย์หยานเซินได้แพร่กระจายไปทั่วโลกท่านอาจารย์ได้รับขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้โชคอย่างดีที่ความเสียหายจากแรงปะทะกันโชคอย่างดีที่ความเสียหายจากแรงปะทะกันจากการต่อสู้ไม่ส่งผลกระทบต่อโรงเรียนของพวกเรามากนักจะมีก็เพียงแค่บางส่วนของอาคารหอพักนักเรียนเท่านั้นที่ได้รับความเสียหายจนทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ต้องกางเต็นท์นอนเพื่อรอให้ฮีโร่สายก่อสร้างมาบูรณะซ่อมแซมตึกเอาละนั่งที่เข้าเรียนได้แล้วท่านอาจารย์นี่คือเสื้อคลุมที่ท่านถอดทิ้งไว้บนสนามตอนนั้น ขอบใจเจ้ามากนะที่เก็บไว้ให้เอาละสงสัย 2-3 วันนี้พวกเราคงจะต้องเรียนในห้องนี้กันไปก่อนนะแล้วหลังจากนั้นข้ากะว่าจะเปลี่ยนห้องเรียนใหม่ให้กับพวกเจ้าแล้วก็ชุดของสำนักเองก็แบบใหม่ด้วยนะเอ๋นี่พวกเจ้าเป็นอะไรไปนะ ท่านอาจารย์ได้โปรดสอนให้พวกเราเป็นเซียนด้วยเถอะครับ
ท่านอาจารย์ได้โปรดสอนให้พวกเราเป็นเซียนด้วยเถอะค่ะ
ลุกขึ้นเถอะศิษย์ในสำนักของข้านะเขาไม่คุกเข่ากันหรอกนะ <laughs> ข้าดีใจจริงๆนะ ข้านะ ตั้งตารอเลยล่ะ รอวันที่พวกเจ้าจะบินไปพร้อมกับข้า หลังจากที่ท่านอาจารย์หยานเซินได้รับการเลื่อนขั้นเป็นฮีโร่ God Class อันดับที่2ของโลก พ่อของหวูเมิ่งฉีผู้อำนวยการของโรงเรียนไม่เพียงแต่เพิ่มเงินเดือนให้กับท่านอาจารย์แต่ยังมอบอำนาจสูงสุดให้กับเขาอีกด้วย สำนักเทียนเฉินโรงเรียนฝึกนักเรียนฮีโร่ซิวเซียนคือว่าคำว่าเซียนน่ะมันเอียงขวาไปหน่อยเจ้าช่วยขยับมาทางซ้ายอีกนิดได้หรือเปล่าแบบนี้เหรอครับ ขยับขวาอีกนิดซ้ายอีกหน่อยก็น่าจะพอแล้วล่ะขอบคุณมากนะถ้าอย่างนั้นแบบนี้เหรอครับ คือว่าช่วยเอากลับไปไว้ที่เดิมให้ข้าทีพอขยับแล้วมันไม่สวยเลยฮะนี่เรื่องมากเป็นบ้าเลยนี่คุณหยานเซินคุณน่ะแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของโลกแท้ๆแค่กวาดมือครั้งเดียวเขียนคำพวกนี้เองก็ได้แล้วจะมาจ้างพวกเราหาหอกอะไรครับทำไมไม่ทำเองฮะโลกทุกใบน่ะล้วนแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันสิ่งนั้นก็คือทุกคนล้วนแล้วแต่เกิดมามีหน้าที่ที่คอยขับเคลื่อนให้โลกหมุนไปไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหนทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีบทบาทข้าน่ะไม่อยากเข้าไปแทรกแซงหรือว่าแย่งงานของพวกเจ้าหรอกนะ นี่ให้ตายเถอะหมอนี่ยังจะมาพูดคำคมใส่อีกนี่ทำไมเห็นว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับโลกแล้วล่ะก็ป่านนี้ฉันก็เอาปืนเจาะกำแพงนี่เจาะกระบาลมันไปแล้ว <laughs> เถอะนะใจเย็นก่อนนะยังไงซะความต้องการของลูกค้าก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนี่นะถ้านายไม่พอใจที่เขาสั่งมากเกินไปก็คิดบวกราคาเพิ่มเข้าไปก็สิ้นเรื่องแล้วแบบนี้ได้หรือยังครับคือว่ายังไงดีล่ะยังไงยังไงคำว่าเซียนมันก็ยังดูเอียงๆอยู่ดีอะ หลังจากนั้นไม่นานโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาคารโรงเรียนที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือแบบเก่าส่วนนี้คือแบบใหม่หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระดับพลังและความสามารถของท่านอาจารย์แล้วพวกเราก็ยังคงต้องคัดกฎของสำนักอยู่อีกครึ่งปีจนในที่สุดวันนี้พวกเราก็ได้ก้าวไปอีกขั้นของการเรียนรู้ หลังจากผ่านมา6 เดือนข้าได้เห็นถึงความตั้งใจของพวกเจ้าทุกคนข้าขอแสดงความยินดีที่วันนี้พวกเจ้าจะได้เริ่มเรียนรู้ไปอีกขั้นแล้วนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการกินนอนหรือว่าออกกำลังกายของพวกเจ้าสิ่งเหล่านี้จะอยู่ภายใต้การดูแลของข้า ก็รู้สึกดีอยู่นะที่ได้เริ่มเรียนอะไรใหม่ๆแต่ว่าทำไมถึงได้รู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูกกันล่ะ แน่นอนว่าเพื่อความมีสมาธิและความสงบในการเรียนของพวกเจ้าแล้วข้าจึงได้ตัดสินใจปรับปรุงห้องเรียนโฉมใหม่ให้กับพวกเจ้า หา นั่นนี่มันการเคลื่อนย้ายพื้นที่ ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย
ที่นี่มันที่ไหนกันแน่ฟะเนี่ย
นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกเราจะเรียนรู้กันสูงจากพื้นดิน 2,000 เมตร ด้วยความเงียบสงบและปลีกวิเวกแบบนี้แล้ว ข้าก็หวังว่าพวกเจ้าจะตั้งใจเรียนกันมากขึ้นนะ สูงเร็วเลย แม่จ๋า จากนี้ไปแม่ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะโดดเรียนแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าหนูน่ะ โดดเรียนไม่ได้อีกแล้ว แต่ด้วยคำเรียกร้องจากลูกศิษย์ทำให้ท่านอาจารย์หยานเซินต้องลดระดับความสูงของห้องเรียนลงอยู่ที่ 1,200 เมตร ซึ่งวิธีที่จะทำให้สามารถอู้งานได้นั้น ก็มีเพียงการออกไปเดินเล่นริมระเบียงเท่านั้น ทวีปแอนตาร์กติกา เร็วกว่านี้ เร็ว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 เข้า ตารางฝึกของพวกเจ้าจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ นั่นก็คือการออกกำลังกายตลอด 12 ชั่วโมง และหลังจากนี้เป็นต้นไปตลอด 246 วัน พวกเจ้าจะต้องวิ่งเป็นเวลา 10 กิโลเมตรทุกเช้า 10 กิโลเมตรในอีกตอนกลางวัน และ 10 กิโลเมตรในตอนกลางคืน การทำแบบนี้นะจะทำให้ความแข็งแกร่งของร่างกายและพลังปราณของเจ้าพัฒนาไปเหนือกว่ามนุษย์ ณ เกาะแห่งหนึ่งในคาบสมุทรแปซิฟิก เช่นเดียวกันกับการวิ่งใน 246 วันหลังจากนี้ พวกเจ้าจะต้องว่ายน้ำ 10 กิโลเมตรในตอนเช้า 10 กิโลเมตรอีกทีในตอนกลางวัน และอีก 10 กิโลเมตรในตอนกลางคืน แบบนี้ข้าจะตายหรือเปล่าท่านอาจารย์ เลิกบ่นเถอะนะพวกเจ้าไม่อยากได้พลังในการเคลื่อนย้ายภูเขา หรือว่าควบคุมท้องทะเลหรือยังไง อยากอยากครับ
ครับ
ดี ถ้าอย่างนั้นก็ว่ายไป อย่าหยุด ท่านอาจารย์ครับ คำพูดของท่านช่างปลุกใจให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ หน่อยทำมาเป็นพูด ฉันแข็งแกร่งกว่านายอีกหลานปิงอีฝันไปเถอะ อย่างนายน่ะ ฝึกให้ตายก็สู้ฉันไม่ได้หรอกเฟ้ย ไม่ยอมหรอกเฟ้ย ดีมากครับ แบบนั้นแหละ ยืดขาของเจ้าออกมาแบบนั้น
เฮ้ยเรียนว่ายน้ำยากจังอะ
ไม่ต้องรีบร้อนไปหรอกนะขอรับ เมื่อท่านได้เป็นเซียนแล้วล่ะก็ ท่านก็จะมีเวลาอีกมากเลยล่ะ ที่จะได้เรียนรู้การว่ายน้ำนะ
นี่เสี่ยวลู่ทำไมหุ่นของเธอถึงได้ดูดีขึ้นล่ะ นี่ยังจะถามอีกเหรอ พวกเราน่ะออกกำลังกายกันทุกวันนะ เธอเองก็เหมือนกันนั่นแหละ หุ่นดีขึ้นเยอะเลย
<coughs> พวกท่านนะเลิกอู้ได้แล้วนะครับ ถ้าพวกท่านไม่รีบมาฝึกแล้วล่ะก็ เดี๋ยวท่านอาจารย์ของท่านได้มาเฉงข้าแน่นอน
จ้า ไปแล้วจ้า
เอาล่ะ ในการเรียนวันนี้ข้าจะอธิบายเกี่ยวกับอะไรคือผู้ใช้เคล็ดวิชาศิลปะการต่อสู้ และการฝึกฝนการกลั่นพลังปราณ ผู้ใช้เคล็ดวิชาศิลปะในการต่อสู้นะคือผู้ที่เชี่ยวชาญในการใช้ศิลปะการต่อสู้และการป้องกันตัว ทั้งทักษะการใช้ดาบและทักษะความชำนาญ ซึ่งตอนนี้นะพวกเจ้าถือว่าอยู่ในระดับขั้นนักรบฝึกหัดทั่วไปแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และการป้องกันตัวนั้น จะทำให้ร่างกายของผู้ฝึกมีอายุยืนยาวได้มากขึ้นถึง 150 ปี หรือไม่ก็ 200 ปีเลยทีเดียว และเมื่อเจ้าประสบความสำเร็จในการดึงพลังปราณเข้าสู่ร่างกายได้ เจ้าก็จะมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นไปอีก ขั้นแรก เริ่มจากการกลั่นพลังปราณเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของวิชาศิลปะการต่อสู้ให้ถึงขั้นสูงสุด และทะลวงผ่านความสามารถของการเป็นมนุษย์ไป พูดง่ายๆก็คือ ทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง และพลังจิตวิญญาณ ทั้ง3อย่างนี้แล้วเมื่อรวมกันแล้วจะทำให้เจ้ามีความสามารถที่มากเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาจารย์ถึงให้พวกเจ้าต้องฝึกฝนร่างกายอย่างหนักในทุกวัน ในส่วนของคำอธิบายเรื่องการกลั่นวิญญาณนั่นน่ะก็คือ ร่างกายของเราน่ะมีจุดที่เรียกว่าจุดตันเถียน เมื่อร่างกายของพวกเจ้าก้าวเข้าไปสู่ขีดจำกัดของความเป็นเซียน จุดตันเถียนในร่างกายของพวกเจ้าก็จะเริ่มทำการดูดซับพลังของฟ้าดิน นี่แหละที่ข้าเรียกกันว่าการกลั่นพลังวิญญาณ ซึ่งในโลกที่ข้าจากมานั้นน่ะเหล่าเซียนหลายคนมักจะเรียกพลังนี้ว่าพลังปราณแท้จริง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว พลังเหล่านั้นก็คือพลังจากธรรมชาติ โดยเหตุนี้แล้วพวกเราจึงฝึกฝนกันอย่างหนัก วันและเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยที่พวกเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพวกเราได้ทำการฝึกฝนมากี่วันแล้ว นี่หัวหน้าห้องช่วยหยิบเกลือตรงนั้นมาให้ข้าทีสิ
ค่ะท่านอาจารย์ นี่พวกนาย ท่านอาจารย์น่ะอุตส่าห์ทำอาหารให้พวกเรากินกันทุกวัน ไม่คิดจะมาช่วยกันบ้างเลยหรือยังไง เอาแต่กินอยู่นั่นแหละ
อะไรกันเล่าก็ฉันทำอาหารไม่เป็นนี่นะขืนให้ฉันทำแล้วหรอก็รสชาติอาหารได้เสียกันหมดพอดี หัวหน้าเธอเองก็รีบๆทำเข้าละไม่อย่างนั้นแล้วพวกเราได้กินหมดไม่รู้ด้วยนะ อร่อย
หีไอ้เจ้าพวกนี้
เฮ้ยนี่แกทำอะไรของแกน่ะท่านอาจารย์บอกไปแล้วไม่ใช่หรือไงว่าไม่ให้กินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพระหว่างการฝึกนะ ก็ฉันอยากกิน KFC นี่นะ อุตส่าห์สั่งแกร็บมาส่งที่เกาะกลางทะเลได้ ท่านอาจารย์น่ะเคยพูดเอาไว้ว่าอาหารที่ท่านอาจารย์ทำน่ะไม่เพียงแต่รสชาติอร่อย แต่ยังอุดมไปด้วยสมุนไพรซึ่งมีฤทธิ์เป็นยาที่ช่วยบำรุงกำลัง และช่วยในเรื่องของการฝึกวิชา ครั้งล่าสุดนะเสี่ยวลู่กับเสี่ยวยี่แอบกินโค้กเข้าไปแค่ครึ่งขวดเท่านั้น โดนอาจารย์สั่งลงโทษให้นั่งเก้าอี้อากาศอยู่ทั้งคืนเลย เร็วเข้าเถอะหน้า ตอนนี้นะท่านอาจารย์ยังไม่เห็น ฉันว่าแกเอาแฮมเบอร์เกอร์นี่ไปเก็บก่อน แล้วคืนนี้ฝึกเสร็จค่อยเอามากินก็ยังไม่สาย แต่ว่าฉันซื้อมาตั้งแต่เช้า เก็บไว้กินกลางคืนมันจะไม่เน่าซะก่อนหรือยังไงอะยังอีก ยังจะเถียงอีกแกอยากนั่งเก้าอี้อากาศนักหรือไง จริงๆเลยนะ ยังไงซะ เด็กพวกนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำนั่นแหละนะ